ลมหายใจร้อนพาพาดังผ่านฟุ้งไอเย็นในอากาศ เหนื่อยจังเลย วันนี้เนเน่พูดพลาง ถูหลังมือบนโต๊ะไม้ที่เย็นเฉียบ กลิ่นกาแฟอ่อนๆ ลอยมาแตะจมูก ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบข้าง ดูอึดอัด ทั้งที่มือสองข้างของพี่ทัพก็วางอยู่ตรงนั้น ฝ่ามือของเขานั้นใหญ่และอบอุ่น จนรู้สึกได้ผ่านโต๊ะไม้บางๆ อยู่ดีๆ เขาพูดด้วยเสียงนุ่มต่ำที่ทำให้หัวใจเธอเต้นไม่ปกติ อยากพักไหม หรืออยากให้ผมเป็นที่พักให้เนเน่ เนเน่สบตากับพี่ทัพ แววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และวางใจพร้อมรับความอบอุ่นนั้น แค่ได้ยินเสียงคุณก็เหมือนพักได้แล้ว เธอตอบอย่างแผ่วเบา มือเล็กช้อนขึ้นมา ปัดผมที่ตกลงหน้าผาก พี่ทัพยิ้มมุมปากอย่างรู้ใจ ผมก็เหมือนกันนะ ถ้าเธอไม่เหนื่อย เราก็ไม่ต้องเหนื่อย เขาพูดพร้อมทำท่าจะยื่นมือไปจับมือเธอ แต่ก็หยุดชะงักไว้ ราวกับกลัวว่าจะล้ำเส้น พวกเขานั่งอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางเสียงรถและกลิ่นฝนโปรยปราย เส้นสายของความเป็นเพื่อน กลายเป็นอะไรที่ลึกกว่าคำพูดที่กำลังสั่นไหวระหว่างพวกเขา แม้ใจอยากก้าวเข้าใกล้มากกว่านี้ แต่เนเน่กลับรู้สึกเหน็บหนาวจากอดีตที่เคยถูกหักหลัง ความกลัวซ่อนตัวในความทรงจำร้ายๆ ที่ไม่อาจลืม พี่ทัพก็รู้ว่ามีบางอย่างที่เธอยังไม่พร้อมจะบอก หลายคืนที่เขาหยิบโทรศัพท์จะโทรไปหาเธอ แต่ก็หยุดเพราะกลัวคำตอบที่ไม่ใช่ สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้น เมื่อข่าวลือผิดๆเริ่มทำลายความเชื่อใจระหว่างพวกเขา เงื่อนไขแห่งมิตรภาพถูกท้าทาย เมื่อสิ่งที่มากกว่าเพื่อนกำลังถูกทดสอบด้วยความไม่แน่นอน เสียงฝนกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะ กลางสายตาคือภาพพี่ทัพที่กำลังรับฟังอย่างตั้งใจ เธอสูดหายใจลึก หยาดน้ำตารื้นออกมาอย่างเงียบเชียบ ฉันกลัว กลัวว่าถ้าเราเริ่มแล้วจะเสียกันไป น้ำเสียงสั่นเครือ พี่ทัพก้าวเข้ามาใกล้ ยื่นมือแตะเบาๆที่แก้มที่น้ำตาไหล ไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะ เขารับปาก เสียงนุ่ม ใบหน้าของเขาอุ่น จนเธอรู้สึกได้ถึงความปลอดภัย เขาค่อยๆ ประกบริมฝีปากลงบนหน้าผากเธอ เป็นเหมือนคำสัญญาในความเงียบ สายฝนที่โปรยปราย หัวใจที่เคยแหลกสลาย เริ่มต่อเติมใหม่ด้วยความหวังในฟ้าหลังฝน พวกเขายิ้มให้กัน ท่ามกลางกลิ่นดินที่ชื่นใจ เนเน่รู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ในตอนนี้เธอพร้อมจะพักบนตัวเขาอย่างไม่ลังเลอีกต่อไป ปล่อยให้ความเหนื่อยทั้งปวง ถูกเยียวยาด้วยความอบอุ่นที่แท้จริง